โครงการสายฟ้าน้อยครั้งที่ แปด ทีมพิราบขาว สารคดีเชิงข่าวเรื่อง น้ำตาลมะพร้าว วิถีชีวิตที่กำลังเลือนลาง
ทุกๆวันลุงสมบัติชาวสวนมะพร้าวในชุมชนบ้านลมทวนจังหวัดสมุทรสงครามจะปีนต้นมะพร้าวเพื่อเก็บน้ำตาลสดมาทำเป็นน้ำตาลมะพร้าว ลุงสมบัติทำเช่นนี้มานานกว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว
ตาลก่อนเนี้ย แทบจะทุกบ้านเนี่ย แล้วเราก็มาเลิกกันเพราะตาลมันสูง แต่พวกเด็ก รุ่นหลังมาเรียนสูงๆมันก็ไม่มาทำกันแล้วไปเข้าโรงงานอะไรกันหมด ก็เราเติบโตเรียนได้สูงๆก็เพราะน้ำตาลนี่แหละเป็น ตัวทุนส่งส่งเสริมมันแหละ
ในอดีตการทำน้ำตาลมะพร้าวเป็นอาชีพหลักของชาวสมุทรสงคราม แต่ปัจจุบันอาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าวลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอดีตที่มีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อาหารนี่มันก็เท่ากับปัจจัยสี่ เรากินทุกวันใช่ไหมทั้งข้าวทั้งของหวานทั้งอะไรกันตัวนี้มันตัวตัวเรียกว่าองค์ประกอบของชีวิตประจำวันได้ในครัวเรือน พวกมันตามสภาพผมก็โตข้างกระทะน้ำตาล ก็เหมือนตามชีวิตที่เลี้ยงชีวิตเรามาทุกวันนี้
ด้วยความกังวลว่าอาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าวกำลังจะเลือนหายไปจากชุมชน อาจารย์ปรีชาเจี๊ยบหยูประธานชุมชนบ้านลมทวน จึงพยายามสร้างจิตสำนึกให้แก่ชาวแม่กลอง ให้ตระหนักถึงคุณค่าของวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ให้คงอยู่สืบไป โดยการรวมกลุ่มของชุมชน ซึ่งมีผู้สูงอายุเป็นกำลังหลักในการเคี่ยวน้ำตาลร่วมกัน
อยู่ที่จิตสำนึกของคน ที่ที่จะสืบทอดจากเรานะเราเราพยายามเหนี่ยวรั้งเอาอาชีพเก่าที่เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงเรามาเนี่ยเอามาฟื้นทำใหม่เนี่ยให้คนรุ่นใหม่เขาเห็นคุณค่า
การพยายามรักษาอาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าว นอกจากจะช่วยยึดวิถีชีวิตดั้งเดิมให้คงอยู่แล้ว อีกด้านหนึ่ง คือความพยายามที่จะรักษาพื้นที่ไว้ เพราะทุกวันนี้ชาวบ้านหมิ่นเหม่ต่อการสูญเสียที่ดินให้แก่นายทุน
สมุทรสาครตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาแยกก็มากวาดต้อนเอาแรงงานจากเกษตรภาคเกษตรเนี่ยเอาไปลงโรงงานเนี่ย คือถ้าน้ำตาลมะพร้าวหมดไปคือความล่มสลายของวิถีของเรา